สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ ยามเย็นๆวันพุธแบบนี้ ยามเย็นๆแบบนี้เรามาเจอเจอกันน้องมีพระบ้านๆเอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเช่นเคยครับพี่ พระบ้านๆราคาถูกๆครับพี่ วันนี้เอามาแบ่งปันเหมือนเช่นเคย ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่า พระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะ ลองดูครับพี่วันนี้พระบ้านๆพระถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆเนาะพี่เนาะ มีประมาณนี้เลย วันนี้ยามเย็นๆแบบนี้ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะพี่เนาะ เอ้าเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเนาะพี่เนาะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆแล้ว ไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆแล้ว เราไปเริ่มต้นรายการแรกที่ยักษ์วัดละมุดแบบนี้เลี่ยมเก่าๆมาเรียบร้อย เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ ยักษ์วัดละมุดแบบนี้สวยๆหลังรอยจานแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากพี่ๆลองดู เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูเลย น้องลงกล้องให้พี่ๆดูเลยครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่โอ้โหสวยงามดีสวยงามดีแบบนี้ครับพี่นี่เลยโอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่โลหะตะกั่วเก่าๆแบบนี้สวยงามดีมีรอยจานโอ้โหคลาสสิกมากครับพี่รอยจานแบบนี้คลาสสิกมากพี่ๆลองดูแบบนี้ ชอบไหมครับพี่ อย่างนี้ชอบไหมครับพี่รอยจานลึกๆคมๆนะพี่น้องแบบนี้ สวยงามดียักษ์วัดละมุดเนื้อตะกั่วแบบนี้เลี่ยมเรียบร้อยเอาสามร้อยบาท เปิดประเดิมรายการแรกเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ รายการต่อมาเป็นพระสมเด็จแหวกม่าน เนื้อเมฆพัดแบบนี้มีตลับให้หนึ่งใบตลับอย่างดีแบบนี้พี่ๆลองดู ตลับแบบนี้ดีๆสวยๆเนื้อเมฆพัดนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ พระสมเด็จแหวกม่านมีการปิดทองสวยงามดีครับพี่แบบนี้ โอ้โหสวยงามดีครับพี่ แล้วหลังมีรอยจานแบบนี้เลย ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยครับพี่ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะพี่น้องมีตลับให้หนึ่งใบเนื้อเมฆพัดสุดๆเลยพี่ สุดจัดเลยพี่ลองดูแบบนี้มีการปิดทองสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ มีการปิดทองแบบนี้สวยงามดีสมเด็จแหวกม่านแบบนี้เนื้อเมฆพัดสวยงามดี หลังมีรอยจานแบบนี้โอ้โหสุดยอดครับพี่สุดยอดเลยนะพี่น้องแบบนี้ มีตลับให้หนึ่งใบแล้วพี่ลองดูเลยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ รายการต่อมาเป็นพระเปิมโอ้โห ชุดบนนี่เป็นพระขนาดใหญ่หน่อยนะพี่เนาะแต่ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดของความคลาสสิกครับพี่พระเปิมลำพูนแบบนี้องค์ใหญ่ๆสวยๆโผหลังนี่เด้งๆพี่ๆลองดูมีหน้ามีตาอยู่นะยังพอมีหน้ามีตาอยู่ครับพี่เนื้อดินเก่าๆพระสวยงามดีครับพี่สวยงามดีองค์ใหญ่ๆอ้วนๆล่ำๆแบบนี้มีตลับให้หนึ่งใบครับพี่มีตลับให้หนึ่งใบพระเปิมแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อดินสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ลองดูครับพี่สวยงามมากๆเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่มีหน้ามีตานะมีหน้ามีตานะพี่ลองดูเนื้อโอ้โหดูครับพี่ดูในซอกสิพี่ๆดูในซอกสิคราบความเก่าคราบกุยังเกาะติดอยู่เลยครับพี่ดูในซอกคราบกุยังเกาะติดอยู่แบบนี้เลยครับพี่ลองดูสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีมีคราบกุเกาะแบบนี้โดนใจพี่ๆกันบ้างไหมครับพี่ดูโอ้โหโผเด้งๆอย่างนี้ครับพี่โผเด้งๆแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบไหมครับพี่สวยงามดีครับพี่เนื้อดินเก่าๆพี่น้องพระเนื้อดินเก่าอายุเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบพระเปิมแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทพระเปิมแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยครับพี่รายการต่อมาเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ตัวหนังสือใหญ่แบบนี้ศูนย์ห้าตัวหนังสือใหญ่มีตลับมาให้พี่ๆหนึ่งใบ อย่างนี้มีตลับมาให้พี่ๆแล้วหนึ่งใบเอาไปใช้เลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะไม่ต้องเอาไปเลี่ยมนะพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงสวยๆผมว่าอยู่ในเกณฑ์น่ารักดีครับพี่พระอยู่ในเกณฑ์น่ารักดีพี่ๆลองดูยังดูสวยคมนะพี่ๆลองดูครับพี่ยังดูสวยคมอยู่เลยพี่ๆลองดูครับพี่ลมดำอาจจะหายออกไปนะพี่เนาะแต่ว่ายังดูสวยงามอยู่เลยครับพี่แบบนี้สวยงามดีหน้าตัวทอแบบนี้ครับพี่ศูนย์ห้าหน้าตัวทอแบบนี้เนื้อทองแดงสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่ตัวหนังสือใหญ่แบบนี้ตัวหนังสือใหญ่แบบนี้พี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่อย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่หลวงปู่ทวดนะพี่เนาะเตารีดศูนย์ห้าหน้าทอพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปหกร้อยบาทมีตลับให้แล้วหนึ่งใบเอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูพี่ๆลองดูครับพี่เนาะรายการต่อมาเหรียญหล่อเป็นพระหล่อพระพุทธชินราชหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่หล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบสุดยอดของความคลาสสิกครับพี่ใต้ฐานมีรอยอ่ามีมีโค้ดแล้วต้องมีต่อโค้ดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่มีต่อโค้ดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พระพุทธชินราชพระหล่อเก่าๆสวยงามจริงๆครับพี่พระหล่อเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหหล่อเก่าสวยงามดีครับพี่ดูหล่อเก่าสวยงามดีแบบนี้เลยพี่หล่อเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูนี่ดูในซอกแบบนี้คราบเขม่าคราบขี้เบ้ายังเกาะติดอยู่ครับพี่คราบเขม่าคราบขี้เบ้ายังเกาะติดอยู่เลยครับพี่แบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ลองดูเลยพี่ๆลองดูนี่ดูโอ้โหดูครับพี่นี่อื้อหือ หรืออ่าเป็นพระหล่อเก่าสวยงามจริงๆพี่พระหล่อเก่าๆสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หล่อเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาทอย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาผมบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆครับพี่เหรียญนี้เหรียญพระพุทธชินราชนทจกแบบนี้ปีสอ สี่หกศูนย์นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่ดูเขาแกะออกจากแกะออกจากกรอบทองนะพี่น้องอ่าเอ่ออะไรนะ ไอเทียนยังติดอยู่เลยครับพี่แบบนี้ครับพี่พระพุทธชินราชครับพี่เหรียญพระพุทธชินราชสองสี่หกศูนย์แบบนี้หลังอ่า หลังเป็น ยันอกเราแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ห่วงเชื่อมเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้เลยพี่สวยงามจริงๆพี่ลองดูโอ้โหเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามครับพี่แบบนี้เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามนทจกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พระพุทธชินราชตัวหนังสือครบชัดเจนคมๆหน้าตาคมๆเหรียญคมๆรายละเอียดคมชัดดีมากๆครับพี่รายละเอียดคมชัดดีมากๆเลยเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้ครับพี่แบบนี้พระพุทธชินราชเหรียญพระพุทธชินราชหลังอกเราแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูด้านหลังตัวยันคมชัดหนุมานแบกบุษบกแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีครับพี่พี่ๆลองดูเนื้อทองแดงแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เหรียญนี้สวยงามเนาะพี่เนาะอย่างนี้แม่ถ้าเป็นเลี่ยมแบบห่วงขึ้นคอนี่ผมว่าสวยเลยพี่พร้อมใช้อย่างนี้น่ารักดีอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทนี้อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่เหรียญพระพุทธชินราชแบบนี้สองสี่หกศูนย์เอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญนี่เลยครับพี่ปกแปดรอบหลวงปู่ทิมครับพี่พระนาคปกแปดรอบหลวงปู่ทิมแบบนี้ที่ระลึกอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมแบบนี้นี่เลยครับพี่ไตรมาสหนึ่งแปดครับพี่หลวงปู่ทิมไตรมาสสองพันร้อยสิบแปดสวยงามดีพี่ๆลองดูรายละเอียดสวยงามคมชัดเนื้อทองแดงสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้ต่อโค้ดจิกๆหน่อยๆต่อโค้ดจิกหน่อยๆแบบนี้แต่ว่าคลาสสิกดีพี่ๆลองดูนี่รู้รอยยะหรอแบบนี้โอ้โหสวยงามครับพี่ที่ระลึกอายุครบแปดรอบครับพี่ปกแปดรอบหลวงปู่ทิมแบบนี้สวยงามดีคมชัดดีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ดูรายละเอียดสวยงามดีครับพี่หลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เนื้อทองแดงสวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเอ้าแสดงว่าผมบอกราคาเหรียญนี้ผิดนะสิ <laughs> พี่ๆท่านใดได้ไปถือว่าโชคดีครับพี่ราคาเหรียญนี้ไม่ใช่สี่ร้อยที่จริงแล้วต้องไม่ใช่สี่ร้อยครับพี่แต่น้องบอกไปแล้วคำไหนคำนั้นเอาอย่างนี้ก็เอาสี่ร้อยเหมือนกันพี่ที่จริงจะต้องไม่ใช่ราคาสี่ร้อยนะพี่เนาะลองดูพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาโหชินตะกั่วสนิมแดงองค์นี้สวยจริงๆพี่ชินตะกั่วสนิมแดงองค์นี้สวยจริงๆพี่ลองดูผมว่าสวยงามมากๆเลยนะพี่นะหน้าตาติดคมชัดเลยครับพี่นี่ดูหน้าตาติดคมชัดโอ้โหเกศเปลวเพลิงแบบนี้สวยงามดีชินตะกั่วสนิมแดงองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าลงตัวสวยงามมีความเก่าแบบสุดๆเลยครับพี่แบบนี้สวยงามจริงๆพี่ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้เลยโอ้โหคลาสสิกครับพี่เก่าจริงเก่าจังสวยงามดีแล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยนะพี่น้องแบบนี้พระพุทธชินราชใบเสมาโอ้โหสวยพี่บอกได้คำเดียวว่าสวยจริงๆพี่ดูหน้าตาสวยงามมากๆเลยพี่หน้าตาครบคมชัดมากๆครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาทพระกรุเก่าๆสวยงามดีแล้วผมบอกได้เลยว่าองค์นี้สวยงามจริงๆครับพี่เอาแค่สี่ร้อยบาทนะพี่น้องรายการต่อมา เหรียญห้าเสือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูสวยคมแบบนี้ห้าเสือ ห้าเสือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดมีต่อโค้ดหนึ่งจุดครับพี่เหรียญสวยๆคมๆด้านหลังเป็นแบบนี้เลยสองห้าสองหนึ่งห้าเสือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หน้าตาสวยงามหน้าตาหลวงพ่อสวยงามแบบนี้ครับพี่ริ้วจีวรคมๆรายละเอียดยังดูคมชัดดีครับพี่รุ่นห้าเสือแบบนี้หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหหลวงพ่อคงสุวรรณโนแบบนี้วัดวังสับปะรดพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เหรียญอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้พี่ๆลองดูครับพี่เหรียญอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้เหรียญห้าเสือแบบนี้สองห้าสองหนึ่งถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสี่ร้อยบาท เหรียญพ่อคงวัดวังสับปะรดเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาถาวโลแบบนี้โอ้โห แกะบล็อกได้สวยงามมากๆครับพี่หน้าตาหลวงพ่อคมชัดจริงๆหลวงพ่อทองมาถาวโลแบบนี้วัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดปีสองพันห้าร้อยสิบแปดครับพี่หลังยันคมๆแบบนี้ข้างหน้าข้างหลังคมชัดข้างหน้าข้างหลังคมชัดมากๆครับพี่ลองดูนี้หน้าตาหลวงพ่อคมชัดแกะบล็อกได้คมสวยดูดีมีมิติมากๆครับพี่ไม่ว่ามองมุมไหนก็สวยในหูยังลึกเลยครับพี่ในใบหูยังคมลึกเลยครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่เหรียญหลวงพ่อทองมาถาวโลแบบนี้มีต่อโค้ดหนึ่งจุดที่สังคตินะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีเส้นคอยังขึ้นอย่างนี้เลยครับพี่ริ้วจีวรคมๆตัวยันคมๆไม่มีล้มเลยครับพี่ตัวยันคมๆไม่มีล้มวัดสว่างท่าสีแบบนี้จังหวัดร้อยเอ็ดปีสองพันห้าร้อยสิบแปดตัวยันคมชัดดีไม่มีล้มครับพี่หลวงพ่อทองมาถาวโลเนื้อทองแดงแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท หลวงพ่อทองมาถาวโลพี่ๆลองดูครับพี่วัดสว่างท่าสีเอาไปสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาโอ้โหอันนี้ครับพี่ผมบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันจริงๆพี่พระปิดตาเนื้อหล่อเก่าๆครับพี่เนื้อหล่อเก่าๆสวยงามดีโลหะเก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่แค่ดูโลหะแบบนี้รอยตะไบแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกแล้วพี่คลาสสิกแล้วครับพี่ดูโอ้โหรอยเก็บตะไบแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีครับพี่หลังยันแบบนี้ครับพี่พระปิดตาหลังยันแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบที่ลองดูแล้วกันพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสองร้อยบาทพระปิดตาหล่อเก่าๆเอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเต่าหลวงพ่อเงิน ขนาดกำลังน่ารักดีครับพี่ขนาดกำลังน่ารักดีเลยพี่ๆลองดูโลหะเก่าๆเหมือนกันพี่โลหะเก่าๆขึ้นออกสนิมแดงขึ้นขึ้นแบบนี้ครับพี่สนิมแดงขึ้นแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกครับพี่โลหะเก่าๆสวยสวยพี่โลหะเก่าๆสวยสวยพี่ๆลองดูเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ขนาดกำลังเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท เต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตาหกเหลี่ยมอันนี้เป็นเนื้อผงนะพี่น้องเนื้อผงเนื้อผงคุกลักแบบนี้ครับพี่แล้วมีการเหมือนมีการทาลักบางๆพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามดีเป็นพระปิดตาหกเหลี่ยมครับพี่สวยงามดีมีการทาทองแบบนี้ ลงรักปิดทองแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีสวยงามคลาสสิกดีครับพี่พระปิดตาหกเหลี่ยมเนื้อผงเนื้อผงคุกลักแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหเก่าๆครับพี่ดูด้านหลังมีตัวยันแบบนี้นะพี่เนาะตัวยันแบบนี้สวยงามดีมีคราบลักยังติดอยู่ครับพี่คราบลักยังเกาะติดอยู่แบบนี้สวยงามดีครับพี่เป็นพระปิดตาหกเหลี่ยมแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาทเอามาแบ่งปันพี่ๆเอาแค่สองร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อตะกั่วเก่าๆสองหน้างบน้ำอ้อยตะกั่วเก่าๆสองหน้ามีตลับปุ๊กให้หนึ่งใบแล้วพี่มีตลับปุ๊กให้พี่ๆแล้วหนึ่งใบพี่ๆลองดูเลยตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่ตะกั่วเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ตะกั่วเก่าสวยงามดีอย่างนี้เป็นพิมพ์สองหน้าเก่าดีสวยดีแบบนี้มีตลับให้แล้วหนึ่งใบพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบพี่ๆจัดไปพี่เอาสามร้อยบาท ตะกั่วเก่าๆเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระนางพญาแบบนี้ครับพี่พระนางพญาเนื้อหาผมบอกได้เลยว่าเก่าสุดๆเลยพี่เก่าสุดๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหดูพี่ๆลองดูเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่พระนางพญาเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีเหมือนกันครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ลองดูเนี่ยดูเนื้อหาครับพี่ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบครับพี่เผื่อพี่ชอบเนาะลองดูอย่างนี้เนื้อเก่าๆครับพี่คลาสสิกดีเนื้อเก่าๆคลาสสิกดีพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ได้มาบ้านๆเลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยอย่างนี้ครับพี่เหมาบ้านมาได้แบบนี้ครับพี่พระนางพญาเก่าดีพี่เก่าๆเนื้อออกเนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะพี่เนาะลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอามาแบ่งปันสองร้อยบาทพระนางพญาแบบนี้เอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเลยโอ้โหสิงห์หล่อเก่าๆแบบนี้สิงห์หน้าโบสถ์สิงห์หล่อเก่าๆแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโลตอนแรกผมก็คิดว่าเขามีเฉพาะเนื้อตะกั่วนะพี่น้องพี่ๆบอกว่าอ๋อเขามีเนื้อโลหะด้วยอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่พิมพ์ทรงแบบนี้ใช่ไหมพี่หลวงพ่อกวยไหมหรือเปล่าแล้วพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูมีพี่ๆหลายท่านบอกหลวงพ่อกวยเลยอย่างนี้เป็นสิงห์หลวงพ่อกวยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เป็นสิงห์คอยาวครับพี่นี่อย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้โลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อโลหะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่สิงห์หลวงพ่อกวยแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาทนี่อย่างนี้เอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเลยพี่วันนี้ไปไวนิดนึงครับพี่ยามเย็นๆแบบนี้ไปไวนิดนึงอย่างนี้เลยครับพี่โอ้โหพี่พี่ดู ดอกพิกุล คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมแบบนี้เป็นดอกพิกุลครับพี่เป็นสายเครื่องรางแบบนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยเลี่ยมมาเรียบร้อยครับพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่เลี่ยมมาให้พี่ๆเรียบร้อยเลยพี่ๆลองดูนี่เดี๋ยวอัดเข้าไปก่อนชึบนี่เอ้ยเดี๋ยวหลุดนี่ครับพี่อย่างนี้ครับพี่ดอกพิกุลสวยงามดีคุณแม่บุญเรือนพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาไปใช้ติดรถติดบ้านติดพวงกุญแจได้นะพี่ต้องแบบนี้ครับพี่นี่ดอกพิกุล มีความหมายที่ดีนะพี่นะเป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นดอกไม้มงคลครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่ดอกดอกพิกุลคุณแม่บุญเรือนเนาะพี่เนาะพี่น้องแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาทอย่างนี้เอาสามร้อยยังไม่ลงกล้องให้ดูเลยบอกราคาไปแล้วว่าสามร้อยบาทแบบนี้สวยงามดีครับพี่เป็นดอกพิกุลครับพี่อย่างนี้แม่ชีบุญเรือนนะพี่เนาะเอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นยอดขุนพลพะเยาแบบนี้ครับพี่ยอดขุนพลพะเยาแบบนี้ซุ้มโพนกปลาสวยงามดีครับพี่ซุ้มโพนกปลาสวยงามดีพี่ๆลองดูคราบความเก่ายังหลงเหลืออยู่คราบความเก่ายังหลงเหลืออยู่ให้ดูถึงความคลาสสิกถึงดูความเข้มขลังแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ยอดขุนพลพะเยาเนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้อยากให้พี่ลองดูเนาะพี่เนาะสวยงามดีพี่พระสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ยอดขุนพลพะเยาสวยจริงๆพี่สวยจริงๆแบบนี้ลองดูครับพี่ลองดูชอบกันหรือเปล่าอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะยอดขุนพลพะเยาแบบนี้เอาสามร้อยบาทนี่อย่างนี้ก็เอาสามร้อยบาทครับพี่ลองดูเลยนะพี่เนาะลองดูเลยสวยงามดีเอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระผงบ้างครับพี่พระผงพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมแบบนี้พระผงนี้พระผงพุทโธน้อยสวยงามดีแล้วพี่ลองดูโอ้โหอยู่ยันคมคมชัดๆแบบนี้ครับพี่ยันคมคมชัดๆแบบนี้พระผงเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระผงเก่าๆสวยงามดีมีตลับปุ๊กให้แล้วหนึ่งใบนะพี่เนาะมีตลับปุ๊กให้แล้วหนึ่งใบสวยงามดีเหมือนกันพี่ดูโอ้โหดูเนี่ยพี่ดูก้อนมวลสารหรือเปล่าพี่พี่ลองดูครับพี่ตรงหัวเข่าเห็นก้อนมวลสารไหมครับพี่แบบนี้โอ้โหสุดจัดพี่สุดจัดเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่เลยนี่เลยสวยงามดีครับพี่แบบนี้พุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมแบบนี้พระผงพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมหลังยันคมคมชัดๆแบบนี้คมชัดลึกแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบไหมครับพี่อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่มีตลับบุ๊กให้แล้วหนึ่งใบพี่ๆเอาไปใช้ได้เลยนะพี่น้องแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโลผมบอกได้เลยว่าแอคนี้ สวยงามแล้วผมบอกได้เลยว่าเป็นที่นิยมมากๆครับพี่มีอ่าเป็นรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลนั่งขัดสมาธิเต็มองค์อยู่นะพี่เนาะแล้วก็มีตัวยัน อ่ายันตุ๊กตาแล้วก็ยันผีเสื้อแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลเขียนไว้ชัดเจนครับพี่วัดโคสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทแบบนี้ครับพี่เลี่ยมเก่าๆคลาสสิกวินเทจแล้วพี่ลองดูโอ้โหดูพี่ดูนี่เลยดูครับพี่สวยงามดีครับพี่ดูเอียงดูสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูด้านหลังเขามีอ่าปั๊มตาวัดนะพี่เนาะแล้วก็มีจีวรครับพี่แล้วก็ปั๊มยันลงไปแบบนี้สวยงามดีครับพี่มีปั๊มยันในจีวรแบบนี้แถมมาให้ด้วยพี่ๆลองดูแบบนี้ได้มาแบบนี้เลยพี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูเนี่ยดูโอ้โหดูความเก่าแบบนี้หลอกกันไม่ได้พลาสติกเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโลครับพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูนี่เลยสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยพี่ดูโอ้โหกระดาษออกเป็นกระดาษหนังไก่แบบนี้นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ดูมียังมีประหลอดอยู่นะยังมีประหลอดให้เห็นอยู่ครับพี่ยังมีประหลอดให้เห็นอยู่พี่ๆลองดูแบบนี้นี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลรูปถ่ายหลวงพ่อกวย นั่งเต็มองค์แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสามร้อยบาท รูปถ่ายพ่อกวยเอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นพระกริ่งพระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่าแบบนี้ กิ่งยังดังอยู่พี่กิ่งยังดังอยู่พระหล่อเก่าๆสวยงามดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ดูมีความคลาสสิกดีโลหะเก่าๆแบบนี้พระกิ่งวัดแหลมฟ้าผ่าแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูความน่าใช้ครับพี่ดูเนื้อหาโลหะผมบอกได้เลยว่าสุดยอดอุดกิ่งแบบนี้ครับพี่อุดกริ่งแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระผงฟ้าผ่าเอ้ยพระกริ่งฟ้าผ่าพระกิ่งวัดแหลมฟ้าผ่าแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่กริ่งยังดังอยู่นะกริ่งยังดังดังอยู่ครับพี่ลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท นี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ลองสุดท้ายของวันนี้แล้วพี่ลองสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่สิงห์สวยๆเลี่ยมหัวใจมาแบบคลาสสิกครับพี่สิงห์สวยๆพี่ๆลองดูสวยงามจริงๆครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยนะพี่เนาะโอตัวเล็กๆแต่ผมบอกได้เลยว่าน่ารักน่าใช้ครับพี่เลี่ยมในรูปหัวใจแบบแบบนี้สีเหลืองสวยงามเลยทีเดียวพี่สีเหลืองสวยงามเลยครับทีเดียวครับพี่แบบนี้เป็นสิงห์แบบนี้ตัวเล็กๆแต่น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาไปให้ลูกเด็กของได้นะพี่เนาะไว้ปกป้องได้ครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาทนี่สิ่งเล็กๆแบบนี้น่ารักดีพี่เลี่ยมหัวใจสวยงามดีแบบนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้พี่ๆลองดูตะกรุดเก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ตะกรุดเก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้นะเดี๋ยวน้องวัดขนาดให้อันนี้น่าจะเป็นเซนนะไม้บรรทัดนี้ไม่มีนิ้วอุ๊ยร่วงไปแล้ว อู้อู้อู้อุ้ยอุ้ยนี่ครับพี่เป็นเซนแล้วกันนะพี่เนาะเป็นเซนติเมตรแล้วกันพี่อยู่ประมาณแปดเซนนะพี่ ความยาวหัวท้ายอยู่ประมาณแปดเซนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ลองดูตะกรุดเก่าๆสวยงามดีขนาดความยาวประมาณแปดเซนแบบนี้เก่ากึกเลยพี่มีการถักเชือกนะพี่น้องมีการถักเชือกแบบนี้มีรอยถักเชือกครับพี่แล้วเหมือนจะไปพอกพอกลักเลยครับพี่แบบนี้พี่พอกลักแบบนี้เลยครับพี่หนาๆนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ดูอัวอย่างนี้อัวอย่างนี้ครับพี่ลองดูนี่โอ้โหดูลักหนาปึกเลยพี่เนาะเขาน่าจะอยู่ที่การถักเชือกมาด้วยครับพี่นี่ดูมีการถักเชือกแล้วมีการทา เขาเรียกว่าอะไรพี่ลงรักเลยพี่ลงรักหรือพอกรักแบบนี้ครับพี่แล้วก็ปิดทองมาแบบนี้โอ้โหสุดยอดของความคลาสสิกครับพี่เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกแห้งแตกแยะแบบนี้เลยพี่รักแห้งจนแตกแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีครับพี่ดูโอ้โหปิดทองมาแบบสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ปิดทองมาแบบสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่ครับพี่ดูแห้งแดงดีครับพี่ดูแห้งแดงดีออกแตกลายงาแบบนี้ออกแตกแบบนี้เลยครับพี่ดูแตกให้เห็นเนื้อก็มีครับพี่แตกให้เห็นแบบเขาเรียกอะไรเชือกนะพี่น้องมีกันอยู่ครับพี่ลองดูแบบนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่ดูนี่ แห้งแก๊กเลยพี่แห้งแก๊กเลยรักแห้งจนแตกเห็นข้างในแบบนี้เลยครับพี่ดูสวยงามดีครับพี่แบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ๆลองดูนี่ลองดูเลยเนี่ยพี่ลองดู เก่าดีสวยดีครับพี่แบบนี้ครับพี่ดูเห็นเชือกเลยครับพี่เห็นเชือกเลยเห็นไหมครับพี่เห็นเชือกที่พันเลยครับพี่ตรงนี้รักเขาหลุดออกไปเยอะนะพี่เนาะแห้งจะหลุดออกแบบนี้ครับพี่แตกแห้งแบบนี้เลยพี่ๆลองดูรักเอ่อเชือกถักแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่อย่างนี้สวยงามดีตะกรุดเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท ตะกรุดเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่โหขนาดใหญ่นะพี่นะแปดเซนนะพี่น้องแปดเซนแบบนี้ความยาวตัวนี้แปดเซนนี่พี่ลองดูสวยงามดีครับพี่แบบนี้โอ้โหดูครับพี่แห้งๆเก่าๆแบบนี้มีการลงรักปิดทองคลาสสิกดีครับพี่พันเชือกถักถักถักเชือกนะพี่เนาะลงรักปิดทองแบบนี้สวยงามดีเอาไปสี่ร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยเก้าสิบเจ็ดน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ลองดูเลยถ้าชอบรายการไหนพี่ๆทักทายได้เลยครับพี่ชอบรายการไหนทักทายได้เลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ยามเย็นวันพุธแบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับพี่น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ